ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์ ผู้ประทานความรอดมาสู่มวลมนุษย์ พระเยซูคริสต์ทรงมาประสูติในโลกนี้ และพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อความผิดบาปของเราทั้งหลาย ทรงถูกฝังไว้ และหลังจากนั้น3 วัน ทรงเป็นขึ้นจากความตาย นั่นหมายถึง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และทรงเป็นพระเจ้าที่อมตะ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้ที่แสวงหาพระองค์ผู้นั้นจะได้ชีวิต พระเยซูคริสต์ทรงประทานความรอดมายังมนุษย์ เพื่อมนุษย์จะได้รอดจากบาป และรอดจากการถูกพิพากษาลงโทษในบึงไฟ วาระสุดท้ายของโลกใกล้เข้ามาแล้ว จงกลับใจเสียใหม่ และกลับมาหาพระเจ้า เพื่อจะได้รับการยกโทษบาป พระคัมภีร์ในหนังสือ1 ยอห์นบทที่1ข้อที่9เขียนไว้ดังนี้ว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น พระเจ้าทรงจัดเตรียมเมืองสวรรค์สำหรับคนที่ต้อนรับพระองค์ ด้วยความเชื่อ และวางใจในพระองค์ และพระเจ้า จะจดชื่อของท่านไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เพื่อพระเจ้าจะรับรองชื่อของท่านถูกจดไว้บนสวรรค์ขอพระเจ้าอวยพร
なただけを我が友救い主、命ある限り礼拝します。主イエス愛します。何があってもあなただけを我が友救い主、命ある限り礼拝します。